คิดจะซ่อมมือถือคิดถึงมารวยโมบายครับ เช็คฟรี แจ้งราคาก่อนซ่อม ซ่อมไม่หาย ไม่คิดตังค์นะครับ จากร้านโทรศัพท์มารวยโมบายครับ วันนี้เราจะให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น vivo นะครับ vivo เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้อาการนะครับ ติดรหัสหน้าจอนะครับ อ่านะครับ เริ่มกันที่นะครับ เราจะมาดูรุ่นก่อนนะครับ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ลูกค้ามาบอกนะครับ จริงๆรู้แล้วแหละนะครับ ก็สอนไปด้วยเลยนะกันนะว่า ดูรุ่นยังไงนะครับ ก็วิธีการนะครับ เราก็กดปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปิดเครื่องเสร็จแล้วกดปุ่มเร่งเสียงนะครับ ตามด้วยปุ่มเปิดเครื่องนะครับ แช่ไว้นะครับ รอสักครู่นะครับอ่านะครับ จะขึ้นหน้านี้นะ เห็นไหม จะขึ้นหน้านี้นะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้จะสอนดูรุ่นเลยนะ จะได้ทีเดียวเลยนะครับ เลื่อนลงมาเป็น Recovery Mode นะครับ กด ปุ่ม กดปุ่มลดเสียงเพื่อเลือกนะครับ กดปุ่มเปิดปิดนะครับ เพื่อเลือกนะครับ รอนะครับ เลือกคำสั่งนะครับ Advanced Option นะครับ เลือกคำสั่ง Recovery Lock นะครับ เลือกคำสั่งล็อกตัวไหนก็ได้หนึ่งอันนะครับ แล้วเลื่อนลงมานะครับ หาดูรุ่นนะครับ จะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ ตัวอักษรเยอะนะครับ อาจจะงงนะครับ ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูนะครับ เจอรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ พี ดี หนึ่งแปดศูนย์สาม นะครับ พี ดี หนึ่งแปดศูนย์สาม นะครับ ก็ เอามือถือมาดูนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า vivo นะครับ พี ดี นะครับ หนึ่งแปดศูนย์สาม ค้นหานะครับ เป็นรุ่น วาย แปดห้า นะครับ วาย แปดห้า นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า วาย แปดห้า วิธีการปลดรหัสหน้าจอต้องมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา เรียกว่า เอ็ม อาร์ ที นะครับ โปรแกรม เอ็ม อาร์ ที เดี๋ยวจะต้องเสียบตัวนี้เข้ากับตัวคอมนะครับ เรียกว่า dongle นะครับ ตัวนี้เสียบกับคอมนะครับ เราจะสั่งปลดนะครับ และเรารู้รุ่นแล้วนะครับ เราก็ ทำการนะครับ ปิดเครื่องนะครับ Power down นะครับ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม เอ็ม อาร์ ที ขึ้นมานะครับ มาแล้วนะครับโปรแกรม เอ็ม อาร์ ที นะครับเราไปที่หมวดของ vivo นะครับเลือกรุ่นนะครับเป็น วาย แปด ห้า นะครับเมื่อกี้เราค้นหาเจอแล้ว วาย แปด ห้า มีไหมมีนะครับ กด Format Unlock นะครับ เรียบร้อยเครื่องเราปิดอยู่นะครับ ทำการกดนะครับ ก็กดปุ่มสองปุ่มนะครับ สองปุ่มแล้วก็ กด Start นะครับแล้วก็กดสองปุ่มนะครับ อ่ายังไม่เจอ driver นะครับ อ่ารอก่อนนะครับต้องเข้า driver นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับให้มันเชื่อมนะครับแล้วก็กด กด start นะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ กลับมาดูที่มือถือนะครับ ลองดูซินะครับว่าจะปลดได้ไหมนะครับ เรียบร้อยนะครับปลดแล้วนะครับ เข้าไปดูซิว่าใช้งานได้ไหมนะครับ อย่างนี้ติด Gmail นะครับติด Gmail ก็ต้องทำอีกหนึ่งขั้นตอนคือปลด Gmail นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเราสามารถ ข้ามได้ไหมนะครับ ข้ามได้นะครับอ่า อย่างนี้ข้ามได้นะครับก็ จะเป็นการใส่ครับ ใบหน้าเข้าไปนะครับ ใส่ข้อเอ่อใส่รหัสเข้าไปนะครับนี่ นะครับกดยกเลิกนะครับ ถอยกลับ